อยากจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเรื่องคุณอัจฉริยะเนี่ยขอเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ใช่เปลี่ยนสีย้ายค่ายไม่มีจุดยืนอะไรต่าง ความขัดแย้งของคุณอัจฉริยะกับทนายตั้มก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมมีคนถามใครนะถาม ยังรักคุณอัจฉริยะอยู่ไหมเนี่ยคำถามนี้ก็ ไม่รุนแรงเกินไปก็จะตอบผมกับ อัจฉริยะไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันเลย ไม่มีเรื่องอะไรทะเลาะกันเลยนะครับ อย่าเสี้ยม นะครับ นะ ไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกันเลยนะอัจฉริยะนะครับไม่มีเลย การที่ผมกับทนายตั้มจับมือกันเป็นเรื่องของผมแล้ว ส่วนตัวของผมกับทนายตั้มยุติข้อพิพาทผมไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งอะไรกับคุณอัจฉริยะซึ่งคุณอัจฉริยะก็เคย นะไลฟ์หลายครั้งแล้วไม่มีอย่าเสี้ยม นะครับ นะครับ ผมจับมือกับทนายตั้มก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องไปทะเลาะกับคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะเขาก็ เขาเป็นตัวของตัวเองเขาเป็นคนประเภท one man show คุณฟังเขาเขาไลฟ์เนี่ยมีคนถามมานะ ถ้าถามสร้างสรรค์ผมจะตอบ นะครับ คุณอัจฉริยะเนี่ยเขาเป็นเป็นคนที่เป็นตัวของเขาเองเขา one man show ทำอะไรเขาก็ทำเขาคนเดียวฆ่ามาคนเดียวอะไรต่าง มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลย นะการใช้ชีวิตการอะไรต่างๆ อัจฉริยะเขามีชีวิตของเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม ผมไม่ได้มีข้อขัดแย้งอะไรกับคุณอัจฉริยะ นะแต่ผมหลีกเลี่ยงในการกล่าวชื่อเขา เนี่ยมีคนถามมาเยอะผมก็เลยถามตอบแบบสร้างสรรค์ นะครับ หลีกเลี่ยงในการกล่าวถึงเขานะ นะแค่นั้นแหละ ไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรกับคุณอัจฉริยะ นะครับไม่เกี่ยวนะครับ นะการจัดรายการการไลฟ์ต่างๆทาง YouTube เขาก็เป็นเรื่องเขาใครชอบก็ไปดูเขา นะครับไม่มีนะครับอย่าเสี้ยม นะ นะอย่าใช้ความคิดของตัวเองมโนไปเรื่อยผมไม่มีเรื่องอะไรต่างๆนะครับความขัดแย้งของคุณอัจฉริยะกับทนายตั้มก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผม นะใครทำอะไรก็รับผิดชอบกันเอาเอง นะฟ้องกันไปฟ้องกันมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะอย่าผมไปเกี่ยว ผมกับตั้มเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรคุยกันเคลียร์จบแล้ว นะครับไม่ใช่เปลี่ยนสีย้ายค่ายไม่มีจุดยืนอะไรต่างจุดยืนของผมอยู่บนส้นเท้าหรือส้นตีนนะครับนี่จุดยืนของผมเลยผมบอกเลยผมไม่ได้ย้ายเลยผม ไม่เกี่ยวเลยนะครับมันเป็นเรื่องของผมกับทนายตั้มจบส่วนอัจฉริยะผมไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรใคร นะนะครับ จริงๆผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขานะ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นต่างๆเข้าใจนะครับส่วนคุณอัจฉริยะจะพูดถึงผมในทางบวกหรือลบก็เรื่องของเขา ผมไม่เก็บมาคิดหรอกเสียเวลาทำมาหากิน นะครับนะครับนะเข้าใจนะครับมีคนถามอยู่นะ นะครับนะ ชัดเจนยังครับ เออ นะใครจะบอกผมกิ้งกากระปอมกิ้งกืออะไรตามสบายครับ นะใครอยากจะพูดถึงผมในทางเสียหายอะไรก็ตามสบายเพราะตอนนี้ผมขออโหสิกรรมทุกคน ทนายความดังๆที่ผมเคยมีเรื่องอะไรต่างๆผมก็จบขอโทษขอโพยกันหมดรณรงค์ นะเล่นผมสองสามเรื่องผมก็ เนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าผมก็จะไปถอน เรื่องมันยั่งมันญาติหมดไม่มีผมผมไม่ต้องการมีศัตรูใครแต่ส่วนใครเขาจะมองผมดีไม่ดีก็แล้วแต่เขานะ นี่เห็นมีคนถามเยอะผมก็เลยตอบตอบซะหน่อยจุกรู อืม นะครับ นะครับนะเข้าใจนะครับ นะนะครับตอนนี้เราอย่าไปเอ่ยชื่อคนอื่นเลยบุคคลที่สามนะ นะอย่าไปเอ่ยเลยขอร้องนะครับถ้ารักผมนะครับ อย่าให้ผมไปเอ่ยชื่ออัจฉริยะเลย นะครับนะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล นะเดี๋ยวเขาจะกล่าวหาว่าผมไปแอบอ้างชื่อเขาหรือเปล่า เพราะผมติดตามข่าวเห็นบอกว่า มีคนไปแอบอ้างชื่ออัจฉริยะอะไรอะไรอ่ะเห็นดูข่าวนะ นะว่าไปแอบอ้างชื่อแอบอ้างเป็นน้อง อ่าเอ่อพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมลผู้ช่วยผบตรอะไรแอบอ้างชื่ออัจฉริยะอะไร คือผมไม่อยากกล่าวกล่าวถึงชื่อเขา เดี๋ยวมันจะกลายว่าผมไปแอบอ้างชื่อเขานะ เข้าใจนะนี่ครับเพราะว่าเขาเวลาเขาไลฟ์เนี่ยเขาบอกเนี่ยเนี่ยคนนี้ไปแอบอ้างชื่อเขา ทางอีสานก็มี นะแล้วก็เนี่ยเป็นคดีเป็นข่าวเนี่ยก็เหมือนกันเหตุผลที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเนี่ยไม่ใช่รังเกียจอะไรนะแต่กลัวจะถูกกล่าวหาว่าแอบอ้างชื่อ จุกรูนะครับชัดเจนนะครับชัดไหมครับ เออนะครับชัดเจนนะครับ อ่าสบายใจนะครับ นะครับไม่มีนะครับ เราไม่อยากไปแอบอ้างชื่อเขา จัดรายการก็ไม่ควรจะไปโหนชื่อเขาชื่อคุณอัจฉริยะ นะเราลืมลืมชื่อเขาไป นะครับลืมลืมไปซะนะครับเราอย่าไปยุ่งไปอะไรเพราะว่ามันมีข่าวเนี่ยข่าวสองวันเนี่ยผมเห็นคุณอัจฉริยะไปกับตำรวจอะไรสอบสวนกลางไงนะมีคนไปแอบอ้างชื่อคุณอัจฉริยะอะไรเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นจะจะไม่เอ่ยเอ่ยชื่อคุณอัจฉริยะ นะครับเพราะเอ่ยไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่าเราไปแอบอ้างชื่อเขา ชัดเจนนะครับ นะเอาเฉพาะที่สร้างสรรค์ เพราะรายการนี้จะปรับโหมดให้ความรู้กับประชาชนให้มากขึ้นไอ้พวกกันนะการแหนแซะเซอะอะไร จบไปเสียเวลา ถ้าใครชอบแซะชอบอะไรต่างๆหรือชอบอคุณอัจฉริยะก็ไปดูช่องเขานะครับของผมไม่มีอะไรหนองบัวลำพูครับสวัสดีครับชัดเจนครับอาจารย์ขอบคุณครับ นะ ติดตามอาจารย์มาสี่ปีเต็มอิตาลีนะครับนะครับเหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิมรับรองผมไม่มีพิษมีภัยอะไรคุณอัจฉริยะนี่พูดอยากจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเรื่องคุณอัจฉริยะเนี่ย ขอเป็นครั้งสุดท้ายขอไม่อยากเอ่ยชื่อเขา เดี๋ยวจะโดนหาว่าแอบอ้างชื่อเขา เอาบารมีมาใช้อะไรต่างๆนะครับเพราะว่าคุณอัจฉริยะแกไม่ชอบว่าใครไปแอบอ้างชื่อแก แต่ผมเนี่ยไม่เคยแอบอ้างชื่อใครนะ นะเพราะผมมันก็พอมีบารมีอยู่บ้างมีเพื่อนฝูงอยู่บ้างเล็กน้อยจุกรูนะครับ เออนะครับก็คำถามของเอ่อหลายๆท่าน เกี่ยวกับเรื่องคุณอัจฉริยะจริงๆผมไม่อยากพูดอยากจะพูดวันสุดท้ายนะครับ นะครับอันนี้พูดตรงนะเดี๋ยวมันจะมีกระสงกระแสอะไรไปเรื่อย คนมีคดีความในวันๆเนี่ยนอนผวานอนสะดุ้งเนี่ยเหมือนผมเนี่ยมีเรื่อง ทะเลาะกับทนายสิทธาเนี่ยทนายตั้มเนี่ย วันๆมันนอนหลับเนี่ยเราจะไม่รู้จะติดคุกวันไหน วันๆเนี่ยนอนผวานอนสะดุ้งเนี่ยเหมือนผมเนี่ย เรายังไม่รู้ติดคุกวันไหนโดนฟ้องหมิ่นประมาทโดนอะไรเยอะๆนะครับนี่ผมเล่าให้ฟังนะบางทีนอนผวานะเราไม่รู้จะติดคุกวันไหน นะผมก็ฟ้องทนายตั้มไปทนายตั้มก็ต้องผวาเหมือนกันไม่รู้จะติดคุกวันไหนเพราะต่างคนต่างฟ้องไปแล้วสุดท้ายไม่ได้อะไร เพราะนั้น นะ เมื่อมาถึงวันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจบก็ถือเป็นบุญกุศล ของตัวผมแล้วก็ทนายตั้ม นะผมก็บอกบางทีมันเครียดนะวันที่มันคิดเนี่ย คดีความมันเยอะแยะ นะเราก็ไปด่าไปพาดพิงเขาเยอะแยะเราก็ไม่รู้จะติดคุกวันไหน นะถึงแม้ว่าคดีหมิ่นประมาทมันอาจจะไม่ติดคุกอะแต่ถ้าไปด่าเขาเยอะๆเข้าไปหลายๆกรรมเข้าไปก็ไม่แน่นะ ศาลอาจจะมองว่าเออนี่ก็ทำความผิดเป็นสันดานหรือเปล่า นะครับอันนี้เล่าให้ฟังไม่มันมีความทุกข์นะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสที่ได้ยกมือไหว้ขอโทษกันเลิกกันเป็นเพื่อนกันนะมันดีนะครับ นี่ผมเล่าให้ฟังนะ เนี่ยวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมกับตั้มเนี่ยเขาสามารถที่จะทำความเข้าใจกันได้เลิกลาเนี่ยมันมันโล่งเลยสมอง มันชีวิตมันโล่งมาคิดดูอะ คดีความทะเลาะกันตั้งสิบห้าคดีหรือไงประมาณเนี่ยที่ผมยังบวกเลขไม่ถูกเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเนี่ย นะทุกคนมีโอกาสแพ้ทุกคนมีโอกาสชนะก่อนที่จะมีการ นะถอนฟ้องถอนอะไรต่างๆเนี่ยผมก็โพสต์นะ ก่อนจะออกก่อนจะโพสต์ก่อนอะไรผมก็ยกมือไหว้แล้วก็พนมมือหลวงปู่ทวด นะที่ผมก็เคารพนับถือเนี่ยว่าเออเนี่ยเนี่ยโพสต์เนี่ยมัน นะว่าคนเรามันอยู่กับความจริง การเป็นคดีความเป็นสิ่งที่ ควรหลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงได้ดีที่สุด นะคนเป็นโจทก์ก็มีโอกาสแพ้มีโอกาสชนะจำเลยก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เราไม่รู้นะวันหนึ่งศาลอาจจะจำคุกเราก็ได้ เพราะฉะนั้นพอหลังจากที่ผมกับทนายตั้มเนี่ยตกลงกันได้นะมันโล่งไปเลยอ่ะ คดีความหายไปหมดเลยเอาเวลาไปทำมาหากินนะครับนี่ผมเล่าให้ท่านฟังนะนี่ส่วนลึกนะ ภูมิใจอาจารย์ครับที่เป็นมิตรภาพทนายหนุ่มๆทุกคนครับ ผมมันรุ่นพ่อมันหมดแล้ว รุ่นพ่อรุ่นอารุ่นอะไรมันผมจะหกสิบ พวกทนายพวกนั้นอายุ กำลังไฟแรง ตั้มสี่สิบรณรงค์สามสิบกว่ากวดผลก็น่าสี่สิบมั้ง นะเอ่อเจมก็สามสิบกว่าแต่ละคน คนพวกนี้ยังมีอนาคตอีกไกล แต่ผมนี่มันคนไม้ใกล้ฝั่งคนที่กำลังจะหมดอนาคตเพราะคนอายุหกสิบ หกสิบแล้วมันก็เกษียณ นะ ผมไม่ใช่อนาคตของชาติแต่ทนายเด็กๆนั่นทนายน้องๆ คืออนาคตของชาติผมนี่มันคนที่หมด หมดไฟแล้วครับ นะมันจะมอดแล้ว นะมันสังเกตในหน้าดำนะครับนะ จุกรูนะครับนะ เอา เอา นะไม่ขออ่านคอมเมนต์ที่ไม่เป็นสาระอีกต่อไปนะครับเดี๋ยวเอาเรื่องที่ อ่าเป็นประโยชน์นะครับเรื่องไม่เป็นสาระก็พออ่าพอนะครับ เอฟ ซี บอกพอ นะครับเอาเรื่องเฉพาะที่ประชาชนได้ประโยชน์ อืมไม่ได้ประโยชน์ไม่เอา เสียเวลา